สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube สมโภช คนบ้านนอกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบัวของคุณพี่สุภาพรแจ่มแจ้งนะครับ อยู่ที่ อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมญาติครับ <laughs> สวัสดีครับพี่สุภาพร
เนี่ย <laughs> อาย
<laughs> วันนี้พา ดูบัวหน่อยนะครับ
ดูออยวัว
อยู่ในคอกนี้มีบัวอะไรบ้างครับเนี่ย พุงัวพื้นบ้านเราเนาะ โอ้ลูกวัวเยอะมากเลยครับ
ยังพี่สุเพชรเต้
<laughs>
ดูดิมันนอนอยู่
ปีนี้พี่สุภาพร มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอตอนนี้
ครับผม
รวมแล้ว17 18ตัวแล้ว
18ตัว
รวมไม่ตัวน้อย
ปีนี้ได้ข่าวว่า ได้ลูกวัวเยอะมากเลยนะครับกี่ตัวครับนี่คลอดออกมาเนี่ย
ปีนี้รวมทั้งหมดแล้ว คลอดมา 8 ตัว
8 ตัวเนาะ
แต่ติดเขายังไม่คืนอีกตัวหนึ่ง อันนี้มันนอนกองกันอยู่
<laughs> ครับ
<laughs> ดู เอาไอ้สองตัวนั้นมา
ปีเดียวได้ลูก8ตัวนะครับแกเลี้ยงมาประมาณ2ปี
2 ปีแล้ว
2ปีครับ2ปี ออกจากงานมาจากโรงงานนะครับ เปิดขายไหมครับเนี่ย <laughs> ขายไหม <laughs> จากชีวิตโรงงานนะครับสมัยแต่ก่อนแกทำอยู่นิคมเวลโกนะครับแกมา อยู่บ้านก็เลย เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัว โอ้ยจะเข้ายังไง เออ <laughs> ลูกวัวเยอะมากครับ ปีนี้ วันที่ ล่าสุดออกวันไหนครับเนี่ย
ออกวันที่ 3
31เนาะวันนั้นนะ
30ไม่ใช่เหรอ
30
ใช่ไหม
ส่งท้ายปีเก่านี่ได้ลูกวัว <laughs> ล่าสุดตัวที่8
30 เอาเมาส์ไม่ได้ให้ อันนี้ตัวที่8
ตัวที่8นะ มีแต่ตัวเมียทั้งหมดบ่
ตัวผู้ สามตัววะ ตัวผู้สาม สี่ตัวเราเป็นเมีย
อืม
ตัวเมียหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้หล่อมากเลยนี่ ลายนะคือ
<laughs>
นี่ไอ้ตัว
แล้วเลี้ยงนี่เลี้ยงด้วยอะไรครับเนี่ย
กินหญ้านะฟาง
กินหญ้ากินฟาง
เล่นนะ
ปล่อยไหมครับหรือยังไง
ปล่อย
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 อืม
มันหากินเอง <laughs> มือ เนี่ยเราเอามาติดมวย
อืม
ยังไม่ได้เอามา สองตัว
ปีนี้เตรียมฟางไว้ เยอะไหมครับเนี่ยงัวเยอะประมาณเนี้ย17-18ตัวเนี่ย
500ก้อนเอง
พอไหมครับ คิดว่าพอไหม
ไม่พอแล้ว
<laughs> ไม่พอเนาะ
แต่ว่าเราต้องขายวัวออกไงต้องเอา แม่เก่าๆออก
อืม ต้อง
ที่ใครเปิด จับเอาไหม ดูดิ ทอด อันนี้ทอด ทีหลังแต่โตดู
<laughs>
เหมือน อันนู้นนะเล็กรวมกันแต่ว่าอยู่กับเงื้อพอืน้องแต่แม่
อ ม
มันแก่แล้วไง
อ๋อ แม่แก่แล้ว
ต้องเอาออก อยู่ทางนู้นเขา ไป ที่ตัวแปลไม่ที่
อืม
น่าเสียดายขายออกไอ้ตัวผู้ตัวนั้นน่ะ เสียดาย
ถ้าไม่ขายออกเอาไว้จับสัตว์เนาะ
ไหนตัวหนึ่งก่อน ไหนตัวหนึ่งโอ้
จากชีวิตโรงงานนะครับนี่ <laughs> สมัยแต่ก่อนทำงานอยู่ที่โรงงานไหนครับ อดีต
ยูแท็ก
ยูแท็กทำอยู่กี่ปีครับ
9 ปี
9 ปี แล้วก็ กลับมาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เลยเลี้ยงวัวเนาะ <laughs> เลี้ยงวัว
ไหน จะเอาอยู่ <laughs>
ถ้าใครสนใจ วัวจะเอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงมากย่อมเยา <laughs> ย่อมเยา
ไม่ยอมยัง ตอนนี้ยังขายไม่ได้เลย
อื
เพราะว่ามันยัง
ม
เยอะยังตูดน้อง
อืม
ตัวนั้นน่ารักมาก อันนั้นตัวล่าสุด
อ๋อ เป็นตัวแม่ตัวเมีย
ตัวเมีย
อืม อยู่ที่สวนก็ทำเป็นเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับ มีเห็นได้ข่าวว่ามีเลี้ยงปลาด้วยเหรอครับ
เลี้ยงปลา
อืม เลี้ยงปลาเป็นปลาพวกไหนครับ
ก็ปลา ตะเพียนปลาดุกนั่นแหละ
อ๋อ
ปลารวม
ปลารวม จากยุงข้าวเก่านะครับ นี่รื้อออกมาทำเป็นคอกวัว
ไม่มีข้าวใส่
<laughs> ไม่มีข้าวใส่มาเลี้ยงวัวเลย <laughs> ทำแล้วก็แล้งแล้ง
ไหนดูดิ กันยังหน้าโต
<laughs>
มันเป็นยังไง
เลี้ยงวัว2 ปี ได้ผลผลิตออกมา8 ตัวแล้วนะครับ <laughs>
รวมที่เขาคืนด้วย
อ๋อ
ของตัวเองเนี่ยคลอดหกแล้วก็
อืม
เขาคืน
แล้วมีท้องอยู่ไหมครับ มีท้องไหม อ๋อ ตัวนั้นท้องอยู่
พันอันนี้บอก อินดู
อืม
รามัน
บามันเนาะ
ผมนะ ตัวใหญ่มากเลย
<laughs>
สามอิน ใบเมินปรำเงิน ตัวนี้นะตัวใหญ่มากเลยนะ
อืม ตัวใหญ่มากเลย
แต่ว่า ยังไม่ได้ผสมไอ้นี่นะเพราะว่ามันเป็นท้องแรก
ตัวนี้ท้องแรกแล้วครับ
เริ่มมานี่เฮ้ย ไม่กี่เดือนหรอกเดี๋ยวก็ อันนี้อุ่นคือมาตัวผู้
อืม
โน่นเอาเมาปีโต
อืม
เอาติงมาโต เฮ้ย มันไม่มีที่อยู่เลยมันเบียดเนี่ย
ต้องขยายคอกเนาะ ต้องขายวัวมาขยายคอกแล้วเนี่ย
เราจะเอายุงอันนั้นออกมา ฟางเก็บไม่ดีมันไม่มันดึงลงมานะ
ครับ
<laughs> ดู ต้องแม่เมื่อกี้มันร้องไห้เอง
<laughs>
ดีนะโชคดีที่มันไม่ติดกันอ่ะ ไอ้ตัวน้อยอ่ะมันติดกับรู้
ครับ อืม เลี้ยงมานี่มีเป็นโรคอะไรบ้างไหมครับ
ชอบเนี่ย
เป็น
เขาปาก
อืม
เปื่อย ตั้งแม่เมื่อกี้ ดู
<chuckles>
ไม่ใช่แม่ตัวเองนะ ไอ้นี่นี่ ต้อง ขยาย แต่ว่ามัน ถ้า คงไม่ต้องขยายหรอกมั้งว่า เสีย จะได้ ยังไงก็ต้องขายออกอ่ะ
อืมให้เลือนน้อยๆหน่อยเนาะตามกำลังเราเนาะ
ใช่ จะเหลือสัก7-8 ตัวพอมั้ง เอาแต่แม่ใหม่เอาไว้
อ๋อ
พวกรุ่นเนี้ย
ครับ
แม่เก่า ก็จะเอาออก
อืม
ดู <laughs> ต้องแม่แม่ ดู <laughs> อ๋อเท่านี้ ไม่ใช่แม่ตัวเองนะดู
<chuckles>
ดู <laughs> แยกกับเมียน ดูดิ <laughs> เดี๋ยวมันอย่างมึนเลย โอ้ เจอกี่ทมห้องเนี่ย
อืม
ต้องปล่อยอ่ะ ให้มันเดิน
ตัวจะปล่อยตัวแดงนี่บ่หรือปล่อย
ก็ปล่อยหมด
อืม
ให้มันหากิน มันเอง ดู มันต้องจะไปเหมือนเหรอ เนี่ย ตอนแรกนะมันหายใจไอ้นี่เลยนะไอ้ตัวน้อยเนี่ย
อืม
ต้อง <laughs> อะไรจะมึนขนาดนั้น
<chuckles>
ไม่ใช่แม่ตัวเองเท่าไหร่รู้ ตามดูดนมกี
อืม
ไอ้นี่มันยังไม่มีลูกเลยดูไปตามดูดนมเขา
อ๋อ ตัวแดงนี่เป็นสาวอยู่เนาะ
ท้องแรก
สาวแต่ท้องแรก
3-4 ปีแล้วมั้งตัวนี้เพิ่งติด
เพิ่งติดเนาะ
ได้ไปจอนออยหมง
อืม
โอ้ยถ้าออกมาทั้งหมดนี่
ที่นี่บ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านโคกล้อ
บ้านโคกล้อตำบลอะไรครับ
ตำดม
ตำดมนอกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
เป็นวัวบ้านนะวัวพื้นบ้านไม่มี
อืม
ไอ้นี่หรอก แต่นี้ก็จะขาย
ตัวไหนครับที่ว่าจะขาย
หลายตัวอยู่
ใครสนใจมาดูได้นะครับที่บ้านโคกล้อนะครับ
ทำได้ดูไปกวนเขา เออเอง แม่ตัวเองไม่กิน เหมือนมันจะนมตั้งเริ่มตั้งได้ไม่นานหรอกไอตัวใหญ่เนี่ย
อืม
ไม่รู้ลักษณะอะไร
2-3 เดือนเนาะอีก2 เดือนเนาะประมาณนี้แหละเนาะ
อืม โอ้แต่ตัวอย่างใหญ่ ถึง เกือบเกือบตันนะเนี่ย ตัวดำเนี่ยน่าจะตันนะ
<laughs> ตัวมันใหญ่มาก
อืม ถ้า โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา พอแล้ว มาใน
ส่วนคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ